สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวเรามาวางแผนวิเคราะห์กัน โอเค มาเริ่มคู่แรกเป็นคู่ทองคำนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำนะครับ ได้มีการเทขายอย่างหนักนะครับ ในช่วงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีการเทขายอย่างหนักตรงนี้ แล้วก็ราคานะครับ ราคาทองคำสามารถลงมาทำต่ำกว่า low เดิมของเขาตรงนี้ได้นะครับ โดยการสร้าง lower low เมื่อเราเห็นสัญญาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านวางแผนที่จะเข้าเล่นฝั่งขา sell นะครับ เล่นไปตามแนวโน้มที่เขาเกิดณขณะนั้น โอเคไหมครับ โอเค เมื่อราคาย่อขึ้นมาพักนะครับ ก็ให้หาจุดเข้าเล่น sell จุดที่เหมาะเข้าเล่น sell นะครับ จุดแรกจะอยู่ที่ 50.0 ที่แนวต้านตรงนี้นะครับ แนวต้านตรงนี้ที่เราลองตีเป็นเส้นแนวนอนว่ามีต้านไหนบ้างนะครับ ก็มีต้านนี้นะครับ ต้านนี้ มี 2 ต้านนะครับ แล้วก็บวกกลับไปเลเวลของ Fibo ที่ 50.0 นะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็อยู่ที่โซน 78.6 โซนนี้นะครับ ถ้าเกิดราคาขึ้นมาถึงก็ให้หาจังหวะที่จะเข้าเล่น sell ที่ 78.6 เนื่องจาก 78.6 นะครับ มีการพักตัวของราคาเห็นไหมครับ ย่ำอยู่ค่อนข้างที่จะนาน ตรงนี้เกิดเป็น supply zone นะครับ supply zone ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีนัยยะที่จะเข้าเล่น sell ได้ โอเคนะครับ ก็เล่นตามแนวโน้มนะครับ แนวโน้มตอนนี้ก็เคลื่อนตัวในทิศทางฝั่งขาลงนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาถึงบริเวณแนวรับด้านล่างตรงนี้ได้นะครับสำหรับคู่ทองคำนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาไม่มีแรงลงนะครับ ราคา ดีดตัวขึ้นไป ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ดีดตัวขึ้นไปไปเบรกนะครับ ไป break high ตรงนี้ก็ให้ยกเลิกแผนการที่จะเข้าเล่น sell ก่อนนะครับ ราคาอาจจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ sideway กรอบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ อาจจะขึ้นลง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 แล้วก็ขึ้นแล้วก็ ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหมครับสำหรับคู่ทองคำก็ประมาณนี้ รอเข้าเล่น sell เมื่อราคาย่อตัวขึ้นมาพักก็ให้หาจังหวะที่จะเปิดออเดอร์ sell นะครับ มีโอกาสที่จะ ทุบตัวลงได้นะครับ คู่ถัดมาเป็นคู่ปอนด์ออสนะครับ ปอนด์ออสใน time frame H4 นะครับ H4 ได้ขึ้นมาทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับ ตรงนี้คือแนวต้าน ตรงนี้คือ supply zone ราคาขึ้นมาทดสอบ เมื่อเห็นว่าราคาขึ้นมาทดสอบก็ให้ทุกท่านนะครับ ย่อ time frame ลงเพื่อหาสัญญาณที่จะเข้าเล่น sell อย่างเช่นนะครับ อันนี้คือ time frame H4 นะครับ ท่านก็ย่อ time frame นะครับ หาสัญญาณนะครับ มาดูใน M30 ก็ได้นะครับ มาดูใน M30 ถ้าเกิดราคานะครับ ราคาในช่วงนี้นะครับ สามารถลงมา break นะครับ break high break low เก่าตรงนี้ของเขาได้นะครับ โดยการลงมาสร้าง lower low แบบนี้ก็หาจังหวะที่จะเข้าเล่น sell เมื่อราคาย่อตัวขึ้นไปพักนะครับ ตรงนี้ท่านก็เปิด order sell เพราะว่าเราเห็นสัญญาณนะครับ เห็นสัญญาณแล้วนะครับว่าราคามีโอกาสที่จะลงต่อได้ โดยการสังเกตจาก lower low โอเคนะครับ เมื่อลงมาสร้าง lower low เมื่อไหร่นะครับ เป็นไปได้สูงที่ราคาจะเคลื่อนไปในทิศทางลงเพื่อจะลงไปหาแนวรับแต่ละแนวรับนะครับ จุดที่จะเข้าเล่น sell ท่านก็หาระบบที่ท่านศึกษาเรียนรู้มาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะ Fibo 61.8 นะครับ Fibo 61.8 นะครับ หรือว่า QM ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า Supply Zone ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแนวต้านด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ จะขึ้นไปถึงหรือว่าผ่านอันนี้ขึ้นอยู่กับ แรงของราคาที่เกิดณเวลานั้น โอเคนะครับ คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ USD CAD นะครับ USD CAD ก็ได้มีการเคลื่อนตัวในทางฝั่งขาขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับก่อตัวเป็น up trend นะครับ ผมคาดว่าราคามีโอกาสขึ้นมาพักที่บริเวณ QM ตรงนี้ได้นะครับ นี่คือจุดที่จะรอเข้าเล่น sell นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาสร้าง high ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นมาสร้าง high ตรงนี้ได้ แล้วก็เกิดการย่อตัวของราคาได้ตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับคู่ USD CAD ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าเล่น sell นะครับ เข้าเล่น sell ที่ราคา 1.26913 ก็ SL ก็อยู่เหนือ high ตรงนี้ หรือว่าอยู่เหนือ Supply Zone ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ราคา 1.27403 นะครับ ส่วน TP ท่านก็มาเล็งที่แนวรับนะครับ แนวรับแรกอยู่ที่ Demand Zone ตรงนี้นะครับ ที่ราคา 1.125965 นะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ระยะห่าง SL กับ TP นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบคุ้มอยู่นะครับ RR ที่จะเข้าเล่น หรือนะครับหรือจะวางที่แนวรับด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกำไรนะครับ ก็ให้ย้าย SL เพื่อจะมาลุ้นให้เขา break demand zone ตรงนี้ลงมาให้ได้นะครับ ถ้าเกิดราคาเบรกลงมาได้เมื่อไหร่นะครับ ราคาก็จะมาพัก ยังแนวรับถัดไป แนวรับถัดไป แนวรับถัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมีการเบรกเมื่อไหร่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้มีอยู่ 3 คู่ เดี๋ยวจะมาสรุปแล้วก็โพสต์ลงหน้าเพจอีกรอบนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนเข้ามาไม่ทันก็สามารถย้อนดู คู่แรกได้นะครับ คู่ทองคำคู่ปอนด์ออสและก็คู่ USD CAD วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ